ก๊อฟครับวันนี้เดินทางจากปราการเลย
ครับ
การเดินทางเป็นไงบ้าง
ก็มาเร็วครับก็เลยค่อนข้างมีที่ว่างเยอะครับ
เรียกว่าเดี๋ยวนี้แฟนบอลก็เริ่มซึมซับวัฒนธรรมในการเข้าสนามแล้ว
ใช่ครับ
ก็มาเร็วๆเพื่อรถไม่ติด
ครับ
ก็เข้าสนามก่อน
ใช่ครับวันนี้ออกมาตั้งแต่9 โมงครับ
ตั้งแต่ครับผมก็คือมาช่วงเช้ายังไงก็ไม่ติดอยู่แล้ว
<laughs> ใช่ครับ
คิดว่าทัศนคติวันนี้
อ่า
ทัศนะวันนี้ของฟุตบอลไทย
ครับ ครับ
แมตช์สำคัญแต่ก็ยังต้องหวังในส่วนของเกาหลีกับจีน
ครับ
คิดว่าเกาหลีกับจีนเป็นไงก่อน
ลึกๆผมมองว่าเกาหลีไม่ยอมเพราะว่าเห็นว่าวันนี้เขาจะมีงานพิเศษด้วย ที่ของเกาหลีแล้วก็มันมีผลต่อ ranking ด้วยนะครับในเรื่องของการจัดอันดับ
แต่ระดับจากโถ
ใน จัดโถนะครับผมว่าเกาหลีวันนี้ยังไงก็ไม่ยอมนะครับในบ้านตัวเองด้วย
คิดว่าผลเป็นไงเกาหลี
1-0 2-0ต้องมีเพราะจีนยังไงอุ่นแน่นอน ผมมั่นใจว่าจีนอุ่นแน่นอนครับ ครับ
ในส่วนของไทยครับ วันนี้อิชิอิก็ น่าจะได้โชว์เกมรุกอย่างเต็มตัวเพราะว่ารอบนี้ก็คือได้เตะกับทีมที่
ครับ ครับ
ranking ต่ำกว่า
ครับ
คิดว่าเกมรุกของอิชิอิจะเป็นยังไงบ้างอ้าวปราการด้วยอิชิอิเคยอยู่ปราการเป็นยังไงครับ
ถ้าลึกๆแล้วถ้าผมมองว่าอิชิอิเนี่ยเวลาที่เขาทำปราการเนี่ยถ้าเวลาเขาใส่เกมบุกเนี่ยโอ้โหผมใช้คำว่าเกมบุกเป็นเกมบุกที่น่ากลัวมาก ถ้าจากที่เราเคยตามเขาตั้งแต่ฟุตบอลลีกอะสมุทรปราการเคยชนะ ผมใช้คำว่าในลีกเนี่ย5-0 6-0ค่อนข้างเยอะถ้าอิชิอิผมมองว่าถ้าเขาเปิดเกมรุกเต็มตัวผมว่าก็ทำได้แล้วผมมั่นใจว่าวันนี้เกิน2ด้วย
เกิน2ลูก
เกิน2ด้วยมั่นใจมากครับ
ฝากเชิญชวนแฟนบอลเข้ามาเชียร์ฟุตบอลไทยหน่อยครับ
ครับ ครับก็ฝากแฟนฟุตบอลนะครับอย่างที่บอกว่าตอนนี้คือฟุตบอลไทยเนี่ยผมใช้คำว่าเรากลับมาละกลับมานะครับในรูปแบบของสิ่งที่ ผมใช้ว่าพัฒนาขึ้นในค่อนข้างก้าวกระโดดนะครับแล้วอิชิอิมาเปลี่ยนฟุตบอลไทยก็อย่างน้อยเนี่ยผมเชื่อว่าฟุตบอลไทยเนี่ยก็ต้องเป็นคนไทยนี่แหละที่จะทำให้ทุกอย่างกลับมาดีทำให้ฟุตบอลไทยกลับมาฟื้นฟูทำให้ฟุตบอลไทยกลับมาดีก็ขอเชิญชวนครับทุกคนเข้าสนามฟุตบอลไทยกันครับ
พูดถึงฟุตบอลลีกนิดนึงครับ
ครับ
ปราการกอล์ฟเชียร์ปราการอยู่แล้วตามชื่อกอล์ฟปราการเลย
ครับ
ฟุตบอลปราการช่วงนี้เป็นยังไงบ้างในทัศนคติของเรา
ครับ ครับ
คิดว่าฤดูกาลหน้าจะเป็นยังไง
ปีที่แล้วก็ผมต้องบอกว่าเราไม่ได้อยู่ในลึกๆมากนะครับก็เห็นข่าวก็มีปัญหาหลายเรื่องนะครับอันนี้ก็เข้าใจอย่างที่บอกว่าพอวันหนึ่งเนี่ยค่าใช้จ่ายโครงสร้างมันสูงเนี่ยบางทีในเรื่องของค่าใช้จ่ายไม่ได้รับรองก็มันอาจจะทำให้ทีมแกว่งได้แต่อย่างที่บอกว่าปีหน้าจากที่รู้มาเหมือนเขาจะเริ่มใช้คนในพื้นที่มากขึ้นนะครับแล้วก็กลับมาสู่ของ T2 มากขึ้นก็อย่างที่บอกว่าจากที่ได้ยินมานะครับเหมือนเขาจะพยายามประคองให้อยู่รอดใน T2 ครับ
ได้ยินมาลึกเหมือนกันนะครับ
ครับ <laughs> นิด
ได้ยินมาลึกเหมือนกันนะ
นึงครับครับ
เชิญชวนแฟนบอลเชียร์ปราการหน่อย
ครับก็ฝากแฟนบอลสมุทรปราการด้วยนะครับก็อย่างที่บอกว่าคือ อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นของฟุตบอลจังหวัดนะครับก็อยากให้คนในจังหวัดนะครับเข้ามาช่วยเชียร์นะครับเพราะอย่างที่บอกว่ายิ่งคนมาเชียร์มากเท่าไหร่ทีมก็จะมีศักยภาพนะครับและมีงบประมาณในการนำทีมก็ฝากแฟนบอลสมุทรปราการด้วยครับ
รวมถึงสปอนเซอร์ด้วยถ้ากองเชียร์เยอะสปอนเซอร์ก็เข้าเยอะ
ลูกหนึ่ง ถูกต้องครับก็
ทำให้ทีมเป็นอย่างที่เรา
ใช่ครับก็ฝากด้วยแล้วกันครับ
ครับดังนั้นวันนี้เชียร์บอลให้สนุกครับ
ครับ
ให้ชนะอย่างที่ตั้งใจ
ได้ครับ
ครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับ